สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Scoot-talk กับช่อง Vespa Ratchada นะครับมาวันนี้ก็มาทำเกี่ยวกับคลิปการ service รถด้วยตัวเองกันบ้างด้วยบางทีรถเราเนี่ยอายุอานามก็อาจจะประมาณ2 ปี 3 ปีละมันมีอยู่อย่างหนึ่งที่ว่ามันหมดอายุนั่นก็คือแบตเตอรี่เพราะถ้าแบตเตอรี่หมดนี่คือสตาร์ทไม่ติดเพราะเวสป้าไม่ค่อยมีปัญหาหรอกมีแต่จอดไม่ได้ใช้หรือว่าใช้ซะจนแบบแบตเตอรี่หมดก็มีแล้วคราวนี้พอแบตเตอรี่หมดทำไงอ่ะก็ไปไหนไม่ได้วิธีการแก้บางทีลูกค้าที่เป็นช่างก็ดีไปรู้ว่าแบตอยู่ตรงไหนพอรู้ว่าแบตอยู่ตรงไหนแล้วจะทำยังไงกับมันต่ออีกก็ต้องเอาไปชาร์จหรือไม่ก็ซื้อแบตลูกใหม่มาเปลี่ยนบางทีเราอยู่ไกลไปเสียที่ห้าง ก็ต้องให้คนมาซื้อแบตแล้วก็ไปเปลี่ยนแล้วใครจะเปลี่ยนให้ก็ไม่ต้องให้ใครเปลี่ยนให้เปลี่ยนเองเลยเดี๋ยวทำตามที่พี่ตุ๊กบอกผู้หญิงก็เปลี่ยนได้มือใหม่ก็เปลี่ยนได้คนไม่มีความรู้เรื่องรถเลยก็เปลี่ยนได้ค่อยๆดูทีละ step แต่ก่อนอื่นเราต้องหาแบตเตอรี่รถเราให้เจอก่อนว่ามันอยู่ตรงไหนนะฮะเวสป้าเนี่ยจะมีทั้งหมด3ตัวถัง และไอ้3ตัวถังเนี่ยแบตเตอรี่มันก็จะอยู่ไม่เหมือนกัน คือถ้าเกิดเป็นตัวถังเล็กเนี่ยแบตเตอรี่จะอยู่ใต้เบาะแต่ถ้าเกิดเป็นตัวถังกลางกับตัวถังใหญ่แบตเตอรี่จะอยู่ตรงบริเวณที่วางเท้าก็คืออยู่ตำแหน่งเหมือนกันแหละยกเว้นตัวถังเล็กนี่จะไม่เหมือนเพื่อนตัวถังเล็กคือรุ่นไหนรุ่น LX รุ่น S อันเนี้ยเขาเรียกตัวถังเล็กตัวถังเล็กแบตเตอรี่จะอยู่ใต้เบาะคือตรงไหนคือตรงนี้ เปิดเบาะขึ้นมาปั๊บเราจะเจอไอ้ฝาสี่เหลี่ยมเนี่ยวางอยู่ ไอ้นี่ที่เติมน้ำมันที่เราเติมกันบ่อยๆฝาเนี้ยมันจะมีน็อตอยู่ตัวหนึ่ง เราก็ไอ้เครื่องมือที่เขาแถมมาให้กับรถเนี่ยไขน็อตตัวนี้ออกแล้วก็เปิดออกมาเราก็จะเจอแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้ อันนี้คือตำแหน่งแบตเตอรี่ของตัวถังเล็กซึ่งตัวถังเล็กตัวถังไหนก็ช่างอ่ะวิธีการเปลี่ยนแบตมันเปลี่ยนเหมือนกันอันนี้เราพามาดูเฉยๆว่าแบตเตอรี่มันอยู่ตำแหน่งนี้แล้วก็ตัวถังใหญ่ก็คือรุ่น GTS รุ่น GTS แบตเตอรี่จะอยู่ตรงนี้นะจะอยู่ตรงบริเวณยางตรงนี้จะมีน็อตอยู่4ตัวยกฝายางออกมาจะเห็นแบตเตอรี่อยู่1ก้อนซึ่งแบตเตอรี่ของ GTS 300 จะเป็นแบตไซส์ใหญ่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาแต่ถ้าเกิดเป็นพวก LXS ตัวถังเล็กตัวถังกลางหรือแม้กระทั่ง GTS 150 จะเป็นไซส์เดียวกันทั้งหมดแล้วก็วันนี้ จะพามาดูวิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ของตัวถังกลางกันก็คือแบตเตอรี่ของรุ่นนี้จะอยู่ตรงบริเวณตรงกลางระหว่างที่วางเท้าตำแหน่งจะอยู่ตรงนี้เลยวิธีการเปลี่ยนแบตเหมือนกันเป๊ะ เดี๋ยวจะทำไปทีละ step อันดับแรกเปิดเบาะเอาเครื่องมือที่เขาแถมมาให้เนี่ยแกะออกมาเขาจะมีไขควงนี่ มันจะเป็นหัวจีบๆอย่างเงี้ยเขาเรียกหัวจีบ มาเอาทีละ step เลยแม่บงแม่บ้านอยู่บ้านนะถ้าเกิดแบตเตอรี่หมดนะแล้วจะรู้ได้ไงแบตเตอรี่หมดเอาง่ายๆแบตเตอรี่มันจะมีอายุประมาณปีครึ่งถึง2ปีหรือรถแบตเตอรี่หมดเนี่ยมันจะมีอาการประมาณว่าเปิดแล้วสวิตช์ไฟหน้าจอมันติดนะแต่พอกดแล้วมันแบบวูบวูบวาบดังแชะแชะแชะหรือบิดแล้วเงียบกิ๊บเลยไม่มีอะไรขึ้นนั้นแสดงว่าหมดสนิทเลยก็แสดงว่าเป็นที่แบตเตอรี่แน่ๆหรือไม่ก็โทรเข้ามาสอบถามก่อนว่าพี่ตุ๊กรถหนูอาการอย่างเงี้ยแบตหรือเปล่าเดี๋ยวจะฟันธงให้ว่าเป็นที่แบตไหมถ้าเกิดฟันธงว่าเป็นที่แบตก็ให้ Messenger Rider พี่ๆไรเดอร์มาซื้อแบตให้พี่ไปเปลี่ยนเอา มาเริ่มไขควงที่เขาแถมมาให้นะ เริ่มไขเลย เอาน็อตออกมาก่อนนะเปิดฝาปึ๊บนี่ก็จะเจอแบตเตอรี่แต่ไม่ใช่อยู่จะเอาเขาออกได้นะมันจะมีคานพลาสติกตัวนี้เอาไว้ล็อกแบตกันไม่ให้แบตมันดีดมันดิ้นนะฮะก็ใช้ไขควงตัวเดิมนี่แหละแต่กลับด้านนะเพราะว่าไอ้น็อตตัวนี้ล็อกแบตจะเป็นน็อตตัวใหญ่กลับด้านเอาหัวใหญ่ออกมา แล้วก็ไข อันนี้พอร์ตไอ้ตัวนี้จะเอาไว้ต่อกับเครื่องคอมรถรุ่นใหม่ๆนะ มันไม่ต้องมานั่งดูแล้วเฮ้ยรถเสียอะไรเอาคอมมาจับต่อเข้าปลั๊กนี่เดี๋ยวเขาบอกเองเลยว่าอะไรเสีย และอาการที่มันเสียมันเกิดจากอะไรชิ้นไหนเดี๋ยวมันจะขึ้นมาที่จอคอมเลย นะฮะมันก็เลยทำให้เวสป้าปัจจุบันนี้มันซ่อมง่ายซ่อมไวและอะไรก็มีเยอะพอถอดตรงนี้ออกมาเสร็จก็ยังไม่เสร็จนะถอดขั้วแบตเตอรี่ออกมาด้วยแต่ถ้าเกิดใครมีเครื่องจัมแบตต้องการให้มันแบบสตาร์ทติดไปก่อนนะเพื่อที่จะใช้ทำงานไปก่อนหรือให้ขับมาถึงร้านที่โชว์รูมก่อนนะฮะก็เอาเครื่องจัมแบตมาพ่วงตรงนี้แล้วก็คราวนี้ไอเนี่ยมันจะเป็นไขควงหัวแฉกเราก็ไปเปิดเอาที่รถเพราะในรถที่เขาให้มาให้ทุกอย่างแล้วเปลี่ยน เอาหัวแฉกเข้ามา แล้วก็เวลาจะไขน็อตเอาตัวไหนก่อนละพี่ตุ๊กมันมีขั้วบวกกับขั้วลบไอ้ขั้วที่สำคัญที่สุดคือขั้วลบนะเพราะขั้วลบเนี่ยมันเป็นขั้วที่มันยิงลงตัวถังเพราะฉะนั้นมันจะมีไฟลบวิ่งอยู่ทั้งตัวถังไขขั้วลบออกก่อน ปั๊บแล้วก็อีตอนเปลี่ยนแบตหรือว่าตอนไขอย่าลืมกุญแจเนี่ยให้บิด off ไว้นะหรือถ้าเกิดให้ดีดึงออกไปเลยเพราะถ้าเกิดเราไปเผลอ on อยู่แล้วการเอาแบตใหม่ใส่เข้าไปมันจะมีการ spark เกิดขึ้นไขออกมานี่เอาน็อตมาเก็บไว้แล้วก็ตามด้วยไขขั้วบวกออกปึ๊บ นี่หลังจากนั้นก็จัดสายไฟเอาให้มันออกคราวนี้ก็เห็นแบตละหยิบออกมาเลย ฟืบแบตเตอรี่เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นยี่ห้อนี้นะขอให้มันมีกระแสและแรงดันเท่ากันไซส์เท่ากันเนี่ยสามารถใส่กันได้นะไม่จำเป็นจะต้องเป็นยี่ห้อนี้จะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้เอาที่แบบข้างๆบ้านเรามีขายอ่ะใช้ได้เหมือนกันพอได้แบตลูกใหม่มาปุ๊บอย่าลืมนะมันจะมีขั้วบวกขั้วลบนะอย่าไปวางผิดฝั่งกันนะไขผิดขั้วนี่งานงอกเลยนะบอกไว้ก่อนกล่องพังนะถ้าฟิวไม่ตัดก็ถึงกล่องเลยละบวกอยู่นี่ลบอยู่นี่นะวางงี้ อย่าไปวางผิดด้านเขาล่ะ นี่พอวางนี้เสร็จเราก็ทำตามย้อนกับขั้นตอนเดิมที่เราเอาเขาออก เวลาใส่นี่ให้ใส่บวกก่อนนะไอ้ขั้วสำคัญเนี่ยเอาไว้ทีหลังไอ้ขั้วลบเนี่ยใส่บวกก่อน ปึ๊บไขเข้าไปเอาแน่นๆนะโอ้ยบอกเทคนิคนิดนึงไหนๆก็ไหนๆละคือไอ้ขั้วแบบที่มันมาจากโรงงานเนี่ยบางทีเขามีเคลือบสารเคลือบอะไรมาเพราะฉะนั้นไอ้หน้าสัมผัสเนี่ยมันไม่สะอาดเราก็ต้องหาอะไรมาทำความสะอาดตรงเนี้ย ตรงบริเวณหน้าสัมผัสเนี่ยอาจจะเป็นไขควงที่เราไขนี่แหละเราก็ขูดขูดขูดหน่อยหรือว่าใครมีกระดาษทรายก็กระดาษทรายขัดได้ละแจ๋วเลยคือไอ้พวกนี้พอมันสกปรกเนี่ยมันทำให้ไฟอ่ะมันเดินไม่เต็ม 100% ทั้งสองขั้วเลยทำความสะอาดเขาหน่อย แม้กระทั่งไอ้ตัวนี้ด้วยถ้าเกิดสกปรกเราก็ทำความสะอาดเขาพอทำความสะอาดเสร็จไข เล็กๆน้อยๆก็สำคัญนะจากไฟ 100% ถ้ามันสกปรกนี่มันไปไม่ถึง 100% อยู่แค่ 70-80 นี่ก็ทำให้สตาร์ทไม่ติดได้นะแล้วพอเราไขเข้าไปเสร็จใช่ป่ะต้องแน่นๆนะเพราะถ้าเกิดมันหลวมปุ๊บเนี่ยเวลาไฟมัน spark มันจะทำให้สตาร์ทไม่ติดแล้วก็อาจจะทำให้อุปกรณ์หลายๆตัวเสียหายได้ เสร็จตามด้วยขั้วลบก่อนใส่ขั้วลบอย่าลืมนะดูกุญแจให้ดีๆนะอย่าไป switch on ไว้ไม่งั้นนะพอใส่เข้าไปไฟแลบเลยนี่ใส่เข้าไป ไขแน่นๆประกอบกับ ตัวนี้ ใส่คานล็อกแบตกลับเข้าไป ไอ้ตัวนี้ก็ไม่ต้องแบบตึงเอาเป็นเอาตายฮะเพราะว่ามันก็แน่นของมันอยู่ละค่อยๆไขไปหลังจากนั้นก็เก็บความเรียบร้อยไอ้นี่เป็นปลั๊ก Data เก็บ ชุดฟิวส์เก็บให้เรียบร้อยหลังจากนั้นก็เอาฝาครอบมาครอบไว้ ใส่น็อตกลับลงไป อย่าลืมเปลี่ยนด้านเพราะน็อตไอตัวฝาครอบเนี่ยมันจะเป็นหัวเล็กใส่เข้าไปก่อน นี่ แล้วค่อยๆเริ่มไขเก็บงาน ไขเอาพอตึงๆเพราะตัวนี้มันจะเป็นตัวกันน้ำเวลาฝนตกน้ำจะได้ไม่เข้าไปที่ชุดแบตชุดฟิวส์ที่มันอยู่ข้างใน เสร็จละง่ายทำเองได้เลยมาลองกุญแจเสียบดูซิปั๊บ นี่สตาร์ท แค่นี้ก็เรียบร้อยละไม่ต้องไปใช้เครื่องไม้เครื่องมืออะไรเพิ่มเลยก็เครื่องมือที่เขาแถมมากับตอนที่เราซื้อรถนี่แหละ แค่นี้ก็จัดการรถได้ทั้งคันละ เปลี่ยนแบตด้วยตัวเองได้เลยส่วนราคาแบตก็จะแตกต่างกันไปนะแต่ปกติก็อยู่ประมาณ 1,000 บวกลบนิดหน่อยใครดูคลิปนี้อยู่นะไปดูรถตัวเองเลยว่ารถตัวเองอายุกี่ปีแล้วถ้าเกิน2ปีแล้วแบตยังไม่เคยเปลี่ยนนะเตรียมตัวเดี๋ยวมาแน่นอนเปลี่ยนแบตก่อนที่มันจะสตาร์ทไม่ติดเปลี่ยนกันไว้ก่อนก็ดีหรือจะรอเขาเสียก่อนลองวัดใจเอาก็แล้วแต่แต่แนะนำให้เปลี่ยนตามอายุของเขาดีกว่านะฮะเพราะว่าจากประสบการณ์ที่ใครขายรถมาเนี่ยประมาณ2ปีนี่ถือว่าเก่งละแต่มันจะอยู่ได้ประมาณปีครึ่งใครที่ใช้รถมาเพิ่งจะ 6-7 เดือนแล้วบอกแบตเตอรี่หมดเนี่ยจริงๆแบตมันไม่ได้เสื่อมเร็วขนาดนั้นนะคิดว่าน่าจะไปแบบไปบิด switch on ทิ้งไว้อะเพราะถ้าเกิดเราไป switch on ทิ้งไว้เนี่ยครึ่งชั่วโมงนี้เรียบร้อยแล้วนะแบตหมดลูกนะฮะแล้วไม่ต้องไปซื้อแบตใหม่แค่ถอดแบตเนี่ยไปชาร์จก็พอหรือไม่ถ้าเกิดเรามีเครื่องชาร์จอยู่แล้วก็ไม่ต้องถอดแบตเปิดฝาชาร์จได้เลยแค่นี้ก็ กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วเพราะถ้าเกิดรถเราแบตเตอรี่หมดอะไรเราต้องสไลด์รถไปหาศูนย์เสียค่าแรงเสียค่าแบตเยอะแยะหมดสู้ซื้อแบตมาเปลี่ยนเองดีกว่าจบเลยง่ายนิดเดียวยังไงลองทำตามกันดูนะครับ ขอบคุณครับ